สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวคุณหมวยเปิดแล้วค่ะ เปิดคลิปมาเจอก็คือสปาเกตตี้ลูกชาย request เมนูมาค่ะ วิธีทำง่ายๆเลยนะคะทำตามความเข้าใจของแต่ละคนเลย การทำอาหารไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ เมนูนี้สำหรับเด็กที่ไม่ทานผักใช่ไหมคะเราก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆรับรองเลยว่าพอกลายเป็นซอสแล้วเด็กๆเขาไม่ปฏิเสธแน่นอนจ้าวันนี้จะเป็นสปาเกตตี้มะเขือเทศหมูสับ แล้วก็มีฮอทดอกนะคะวิธีการทำก็คงไม่ยากนะคะสำหรับแม่ๆหลายคนที่เคยทำเนาะวันนี้เขาขอเข้าครัวเองนะคะเขาขอเป็นคนผัดให้แม่นะจ๊ะอยากมีส่วนร่วมในเมนูนี้นะคะ เหมือนเป็นเรื่องสนุกของเขานะคะ แปลกใหม่เนาะแต่เราก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ เราก็ยืนควบคุมอยู่ข้างๆนะคะ วันนี้ไม่มีมะเขือเทศสดนะคะ เราก็จะเน้นใส่ซอสมะเขือเทศเยอะๆไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ผัดให้เข้ากันทุกๆอย่างเลยนะคะเคี่ยวไปเติมน้ำด้วยนะคะ น้ำซอสจะได้เยอะๆนะเครื่องปรุงนะคะแม่หมวยจะใส่แค่เกลือกับพริกไทยนะคะ ส่วนเส้นก็คือต้มตอนน้ำเดือด 2-4 นาทีพอ เสร็จเรียบร้อยค่ะ น่าทานไหมมาทานด้วยกันจ้า เดี๋ยวมาให้น้องซันเดย์ชิมให้ดูค่ะ
มาชิมบ่
ได้ไหม
อืม
แบ่งย่ากินด้วยกินไม่หมดหรอกมันเยอะ